สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี นี้ก็ส่งน้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ กำลังเดินทางกลับ จอดปตท.ไม่มั่นใจว่า อยู่ เขตไหน ครับ ไม่มั่นใจว่าอยู่เขตไหน คิดว่าน่าจะอยู่ เขาเรียกอะไรล่ะระหว่างทาง ไป ละหานทรายว่าเขาเรียก กุด ศรีนารายณ์นะครับตอนนี้อยู่ปตท.สาขากุดศรีนารายณ์อยู่ตรงข้ามโลตัส มองมาเห็นยัง
ยาไปไหน
ฮะ
ยาไปไหน
บ่หูแล้ว มอง ไปทาอยู่รถไป นี่มาเห็นยัง มองสิมาเห็นยังไปทาอยู่รถนู่นนู่นนี่แม่มาพอดีแม่เขาเซเว่นบ่
ไปไหน ไปไหน
เข้าเซเว่นบ่ เออ โทรศัพท์แบตก็จะหมดนะครับ นะ ไว้เจอกัน ใน ไลฟ์สดก็แล้วกัน Facebook แบงค์ บุญกวีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆก็แล้วกัน สำหรับการหยุดพักรถอยู่ปตท.อะไรนี่กุศรีนารายณ์บ้างนี่เขาเรียกตรงข้าม ห้างโลตัส นะครับ เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย